สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะดูเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าเขาจะเป็นชนชาติใหญ่ มีคนดุจดวงดาวบนท้องฟ้า แม้ว่าอับราฮัมจะมีลูกเมื่อแก่มากแล้ว ตอนนี้พระสัญญาของพระเจ้าก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ยาโคบหลานชายของอับราฮัมเดินทางไปอียิปต์เพียงเจ็ดสิบคน ตอนนี้นะครับครอบครัวของอับราฮัมมีคนเป็นล้านแล้วนะครับ โมเสสได้สรุปเรื่องนี้ไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งว่า ฉะนั้นท่านจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จงรักษาพระดำรัสสั่ง กฎเกณฑ์ กฎหมาย และพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอ นี่ก็เป็นคำสั่งเดิมครับว่า จงรักพระเจ้า จงทำตามข้อกำหนด กฎหมาย บทบัญญัติ และคำสั่งของพระเจ้าอยู่เสมอ พี่น้องครับ โมเสสพูดให้เขาคิดถึงลูกหลานของเขาว่า ลูกหลานที่เกิดมาในรุ่นต่อมา ยังไม่เคยเห็นหรือมีประสบการณ์กับพระเจ้า ลูกหลานนั้นยังไม่เคยเห็นพระบารมี การอัศจรรย์หรือหมายสำคัญต่างๆ ซึ่งพระเจ้าทำกับคนอิสราเอล ในตลอดการเดินทางที่ผ่านมา ทั้งในอียิปต์ต่อหน้าฟาโรห์ ที่ทะเลแดงต่อหน้าพวกเขาเอง และกองทัพของอียิปต์ ลูกหลานของพวกเขายังไม่เคยเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเขาในถิ่นทุรกันดารตลอดการเดินทาง ลูกหลานของเขาก็ยังไม่เคยเห็นการตีสอนหรือการลงโทษคนกบฏต่อต้านพระเจ้า โดยแผ่นดินแยกออกกลางผู้คนอิสราเอล และทุกสิ่งของดาธานกับอาบีรัม บุตรของเอลีอับ เผ่ารูเบน ก็ถูกกลืนลงไปพร้อมกันทั้งครอบครัวนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเอ็ดข้อเจ็ดจากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย แต่ท่านทั้งหลายได้เห็นการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ทั้งปวง ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทำด้วยตาของท่านเอง โมเสสพูดตรงๆกับพวกเขาว่า แม้ว่าลูกหลานของพวกเขาไม่เคยเห็น แต่พวกเขาก็เคยเห็นทุกสิ่งที่พระเจ้าทำกับคนของพระองค์แล้ว จึงมีคำสรุปย้ำอีกครั้งในพระธรรมเฉลยบัญญัติบทที่สิบเอ็ดข้อแปด ดังนั้น ท่านทั้งหลายจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ เพื่อท่านทั้งหลายจะเข้มแข็งและเข้ายึดครองแผ่นดิน ซึ่งพวกท่านกำลังจะข้ามไปยึดครองนั้น คำว่าจงรักษาในฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยใช้คำว่าจงปฏิบัติตาม คือต้องทำตามคำสั่งทั้งหมดที่พระเจ้าใช้โมเสสกล่าว พี่น้องครับ ในข้อเก้าบอกว่า เพื่อพวกเขาเองจะเข้มแข็งและเข้าไปยึดครองดินแดน เพื่อพวกเขาเองจะมีชีวิตยืนนานในดินแดนที่พระเจ้าสัญญาจะให้ ซึ่งเป็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งแตกต่างจากอียิปต์ที่พวกเขาจากมานะครับ พี่น้องครับ เป็นยังไงบ้าง เมื่อฟังแล้ว ตัวผมเองก็อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์แบบนั้น พี่น้องครับ หากพวกเราอยากมีชีวิตที่ยืนยาว มีความสุขที่มีครบทุกอย่าง สิ่งที่เราต้องทำก็คือย้อนกลับไปดูบทสรุปที่พระเจ้าตรัสผ่านโมเสสไว้ตอนแรกนะครับ คือจงรักพระเจ้าด้วยการทำตามทุกถ้อยคำของพระเจ้า พี่น้องครับ ขอให้การเชื่อฟังทำตามของเรานั้น จะมาจากแรงจูงใจที่ถูกต้อง คือมาจากความรักที่มีต่อพระเจ้าอย่างสุดใจ ไม่ใช่ทำตามเพียงเพราะอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าผู้นำเราออกจากแดนทาสออกจากความบาป พระเจ้าค่ะ พระองค์มีสิ่งดีๆมากมาย มีประสบการณ์มากมายให้กับเรา ขอพระเจ้าเมตตาที่จะเรียนรู้เรื่องนี้ และใช้ชีวิตสำแดงความรักที่มีต่อพระองค์ด้วยการเชื่อฟังทำตาม เพื่อลูกหลานเราจะเห็นและยำเกรงพระองค์เหมือนที่เรายำเกรงพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ที่แรงจูงใจในการเชื่อฟังนั้น จะไม่ใช่การที่เราอยากจะได้บางสิ่งบางอย่าง แต่เราเชื่อฟังทำตามนั้นเพราะเรารักพระองค์ เพราะเราสัมผัสแล้วรู้ว่าพระองค์ทรงรักเราก่อน เราเป็นคนที่ไม่น่ารัก แต่พระองค์ก็รักเรา ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะอยู่ในพระทัยของพระองค์ ที่จะทำตามพระประสงค์ความต้องการของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานกำลังให้กับเรา ที่จะต่อสู้กับความต้องการของตัวเอง เพื่อจะติดตามความต้องการของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาที่ประทานจิตใจที่เชื่อมั่นคง เชื่อวางใจพระองค์ และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะรักพระองค์สุดจิตสุดใจ สุดกำลัง สุดความคิด เพื่อพระเจ้าจะเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา พระองค์จะมาก่อนทุกสิ่งในชีวิตของเราเสมอ พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ